สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ อยากจะมาบอกว่า ย่าไม่ได้ใช้ reading passage นะคะ ในคลาสย่าเนี่ยจะไม่มี handout นะที่เป็น reading passage ให้อ่าน เพื่อ อะไรอะ skim scan อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีเลย นะ ไม่มีเลย อ้าว แล้วย่าสอนอะไรอะสอนยังไงอะ แล้วเด็กจะอ่านออกไหมอะ นั่นสิ ย่าก็อันดับแรกย่าให้ฟังคลิปเนาะย่าอาจจะเคยเล่าให้ฟังแล้วนะย่าให้ฟังคลิปก่อน ย่าให้ฟังคลิปเสร็จแล้วย่าก็ให้ อะไรอะเขียนซับไตเติล ย่าให้เขียนซับไตเติล ให้เขาเขียนเองด้วยมือก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ พอเขียนเสร็จ เข้าห้องมาย่าก็อธิบายนะอธิบาย ซึ่งส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะเข้าใจนะซึ่งย่าอนุญาตให้เขาใช้ translation app ได้ เขาก็อาจจะรู้เรื่องส่วนหนึ่งนะคะ เขาก็มาฟังย่าอีกครั้งหนึ่ง นะ ใช้ตรงนั้น แล้วเราก็จะนำไปสู่การคอมเมนต์ทำ writing นะคะ จากนั้น มี writing มีคอมเมนต์นะคะอย่างที่ อาจจะเห็นจากตัวอย่างที่ย่าให้นะคะ ทีนี้ย่าก็จะมุ่งเน้นในการที่จะอะไรอะ support idea ถูกไหมให้ไปหาเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ไป search ใน Google นะคะใน Google มาเพื่อ ไปดูเรื่องนี้ตรงกับเรื่องอะไรนะคะเอามา support อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของบุคคลสำคัญนะ แล้วแต่ นะคะก็โดยการไป search หาจาก Google เพื่อเอามา support นะ อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเขาจะได้ อ่านนะคะ แล้วก็อ่านจาก material จริง ใช่ไหมคะ เป็น material ที่ เขาเรียก authentic นะที่เขาใช้จริงในปัจจุบันนั้นนะคะในสถานการณ์จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการมา simplify หรืออะไร เพราะว่า ย่าก็มุ่งเน้นว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบัน นะคะถ้าคุณยังจะใช้ passage ที่เป็น simplify คุณฟังอะไรที่ simplify มันก็จะไม่คุ้นเคยนะแล้วคุณก็จะอยู่กับโลกปัจจุบันไม่ได้ คุณก็จะต้องหาอะไรที่ง่ายๆ อย่างนั้นเหรอก็ไม่ได้อะมันไม่สามารถอะนะ นะคะคุณอยู่ในระดับนี้แล้วคุณต้องไม่ควรจะได้ material ที่ simplify แล้วล่ะ นะก็มีนะ นะคะคลิปที่ simplify เนี่ยก็มีแล้วก็ฟังง่ายมาก แต่ย่ามองแล้วว่า ทั้งจังหวะการอ่านประโยคที่ใช้เนี่ย มันง่าย ใช่ไหมคะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นจริงอ่ะอย่างที่คุณใช้ในปัจจุบันเนี่ยคุณใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย แล้วทำไงอ่ะพอไปเจอคุณไปฟังเลคเชอร์อย่างเงี้ยคุณจะได้ไหมคุณก็ไม่ได้ เพราะว่าคุณเคยฟังแต่ที่ง่ายๆใช่ไหมคะ คือเรามองว่าเรา ต้องทำ material อะไรที่มัน ให้ทำให้เด็กเข้าใจได้ทำให้เด็กเรียนรู้ได้ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วเด็กจะอยู่ใน standard ที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้ยังไง ใช่ไหมคะ ใน everyday use ที่คุณเน้นนะว่า everyday use เนี่ย นะคะมันจะใช้ได้ยังไง เพราะนั้นย่าก็เลยไม่นิยมที่จะใช้ reading passage โดยเฉพาะอย่างยิ่ง reading passage ถ้าย่าจะใช้ ย่าก็จะใช้ reading passage จาก หนังสือพิมพ์อะไรประเภทนั้นเพื่อให้ได้เห็น แต่ทุกวันนี้หนังสือพิมพ์ก็จะมี simplify ไว้สำหรับเพื่อการเรียน แล้วเช่นกัน มีการ ทำข่าวแบบใช้ simplify wording อย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ได้ใช้แบบจริงจริงๆ ซึ่งก็มีแต่บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ ทุกคนสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นเรื่องข่าวสารเนี่ย นะคะ เราก็ หลีกเลี่ยงมาเป็นเอาเป็นคลิปที่เป็น motivation เป็น inspiration ไปเลยดีกว่าเพื่อกระตุ้นให้เด็กรู้สึก มีแนวคิด หรือว่ามีแรงบันดาลใจใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ซึ่ง ย่าไม่ใช้อะไรอ่ะ ไม่ใช้ reading passage ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ reading passage เนี่ยจะมาสอนอะไรฮะ สอน skimming scanning อยู่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราให้ไปหาเพื่อมา search มาเพื่อ specific purpose อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็ต้องไปหาที่มันสอดคล้องอยู่แล้วนะคะเขาก็ต้องอ่านให้ออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพียงแต่ว่าเขาต้องคีย์ให้ได้ว่า เอ้ย ฉันจะเอาเรื่องนี้นะฉันคีย์เรื่องนี้แล้วก็ หาออกมานะคะซึ่งย่าเคยให้ทำเรื่องโควิดอย่างเงี้ยให้เขียนเรื่องโควิดเนี่ย ก็มีเขาก็ search หามาได้เยอะแยะมากมายนะคะหรือเรื่องอะไรที่ เรื่องที่เขาชอบ เรื่องที่เขาชอบ บางคนก็ไปหาเรื่อง engineer บางคนไปหาเรื่อง อะไรหลายหลากหลายนะคะตรงนั้นนั่นแหละเขาจะไปหาสิ่งที่เขาอยากรู้ ย่าจะ main ไปที่สิ่งเหล่านี้ย่าจะ main ไปที่ สิ่งที่เขาอยากรู้จริง นะคะหรือเรื่องที่เขามี พื้นฐานความรู้อยู่บ้างพื้นฐานความรู้ที่เขา สนใจเช่นบางคนสนใจเรื่องคริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ย เขาอ่านแล้วเขาจะเข้าใจค่ะ แล้วเขาก็จะสนุกอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ย่าถึงบอกว่าย่าไม่สามารถที่จะไปหา reading passage เพื่อคน70คนเพื่อคน30คนนะคะให้มันได้ตรงตามที่เขาพึงพอใจได้มันก็เลยจะยากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้อย่างเงี้ยไป ย้อนสอน ย้อนสอนกัน นะคะให้ฟังก่อนแล้วก็ ให้ฝึกเขียน แล้วก็ไปฝึกทำแล้วก็ พอทำแล้วก็ ให้งานเนี้ยเป็นตัวสื่อที่เขาจะต้องไป search หาสิ่งที่เขา ประสงค์หรือ ต้องการ เขาก็จะได้ไปอ่านในสิ่งที่เขาสนใจ อันนี้ย่าก็เลยทำย้อนสอนไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยย่าดูจาก ไอ้นี่ด้วย ความน่าสนใจความดึงดูดด้วยนะคะการเป็นคลิปมันดูน่าสนใจมากกว่าไอ้ตัว reading passage ถ้าให้ reading passage เนี่ยมันอะไรอ่ะ มันไม่ดึงดูด นอกจากอย่างหนึ่งคือไม่โดนแล้วก็ไม่ดึงดูดนะแล้วยิ่งเป็นอะไรฮะออนไลน์ เรียนออนไลน์การให้ passage ต้องเป็นยังไงฮะ ส่งไปในไลน์ใช่ไหมฮะส่งไปในไลน์หรือว่าถ่ายหรืออะไร มองว่าส่งไปเป็นไฟล์ นะ ก็เอาไปเข้า อะไรอะ ไปเข้าแอปพลิเคชันแปลออกมา แล้วก็ ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเขียน นะคะ ซึ่ง มันก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะมันเป็นแบบเดิมๆนะย่าก็ ปรับเปลี่ยนไปอ่ะนะคะปรับเปลี่ยนไป นะคะ ปรับเปลี่ยนไปให้ใช้ เทคโนโลยีให้มันมากขึ้นให้มันมากขึ้น ให้มัน ดึงดูดใจนะคะฟังได้ฟังเยอะๆหน่อยเพื่อฝึกพูดอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่า ไม่มี reading passage แต่ให้ absorb ไว้ ในงานที่ทำ นะคะ ก็เลย มาเล่าให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม step การสอนเนี่ย ถึงไม่ค่อยจะ เหมือนอะไรอะ เหมือนแบบ เดิมๆ เหมือนแบบเดิมๆก็ เหมือนย่าก็ปรับไปอะค่ะปรับไป ดูว่าอะไรมันน่าจะ สร้างความน่าสนใจได้มากกว่า นะคะแต่ก็แล้วแต่นะคะว่า ผู้สอนจะ ใช้อะไรที่ดูจะเหมาะสม แต่สำหรับย่าคิดอย่างนี้ นะคะใครจะ นำไปใช้บ้างก็ได้ค่ะ นะคะไม่ สงวนลิขสิทธิ์ อันนี้ก็เลยมาบอกคลิปนี้ก็เลยมาบอกว่า ทำไมย่าไม่ใช้ reading passage ก่อน นะคะ แถมยังให้เขียน subtitle ด้วยตัวเองอีก ก็คือฝึกไง ฝึกเขียน ไม่งั้นเขียนไม่เป็น จะลืมหมดศัพท์เสิบลืมหมดอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องหัดให้เขียนบ้างนะคะ โอเคค่ะสำหรับ วันนี้ ก็มาบอกนะเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่พอจะ มาเล่าสู่ได้นะคะโดยเฉพาะ สิ่งที่เป็นความต่าง นะ จาก ย่าใหญ่หรืออาจารย์ประไพกิ่งขจรค่ะ ค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ